อนาคตของ Bitcoin Ethereum Stablecoin และสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดกำลังจะถูกชี้ชะตาด้วยการลงคะแนนในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐครับ นี่ไม่ใช่แค่การออกกฎหมายธรรมดา แต่มันคือการวางรากฐานครั้งสำคัญ ที่จะส่งผลกระทบต่อนักลงทุนอย่างพวกเราทุกคน ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ และในขณะที่พายุกฎหมายกำลังโหมกระหน่ำในอเมริกา อีกฟากหนึ่งของโลกที่ดูไบ Ripple Custody กำลังสร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ ด้วยการจับมือกับรัฐบาลดูไบ พลิกโฉมวงการอสังหาริมทรัพย์ไปตลอดกาล วันนี้ Cryptoman จะพาเพื่อนๆเจาะลึกทุกประเด็นร้อน แบบที่เพื่อนๆจะหาฟังจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกัน 3 เรื่องใหญ่ ๆ ที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งครับ 1. เจาะลึก Crypto Week ในสภาสหรัฐ กับร่างกฎหมาย 3 ฉบับ ที่จะตัดสินว่าคริปโตจะเติบโตหรือจะถูกควบคุมอย่างเข้มงวด ทั้งกฎหมาย Stablecoin กฎหมายที่แยกว่าใครจะคุมระหว่าง SEC กับ CFTC และกฎหมายต่อต้านเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือ CBDC 2. ข่าวใหญ่สะเทือนวงการ Ripple Custody ประกาศความร่วมมือกับกรมที่ดินดูไบหรือ DLD ในโครงการ Tokenize โฉนดที่ดินบน XRP Ledger นี่คือการใช้งานจริงที่จับต้องได้และยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง และ 3. คู่แข่งตลอดกาลอย่าง Stellar ก็ไม่ยอมไม้หน้า เปิดตัว On and Off Ramp บนแพลตฟอร์ม Slash ทำให้การใช้ USDC ในโลกธุรกิจจริงง่ายเหมือนปลอกกล้วย เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกี่ยวพันกันยังไง แล้วมันส่งผลอะไรกับเงินในกระเป๋าของเราบ้าง เรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาคองเกรสสหรัฐ สหรัฐกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่า Crypto Week ครับ นี่คือเดิมพันครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมเราเลยทีเดียว ประเด็นที่ 1 GENIUS Act กฎหมาย Stablecoin ฉบับแรกของสหรัฐใช่ไหมครับ ตัวแรกคือ GENIUS Act ชื่อเท่มากครับ กฎหมายนี้โฟกัสที่ Stablecoin โดยตรง หัวใจของมันคือ บังคับให้ผู้ออก Stablecoin ต้องมีเงินดอลลาร์หรือสินทรัพย์สภาพคล่องสูงค้ำประกันไว้แบบ1ต่อ1พูดง่ายๆ คือป้องกันการล่มสลายแบบเทอร่าลูน่าไม่ให้เกิดขึ้นอีก และต้องทำตามกฎหมายป้องกันการฟอกเงินด้วยครับ ข่าวดีคืออะไร ร่างนี้ผ่านวุฒิสภามาแล้ว ถ้าสภาผู้แทนผ่านฉลุยในวันพฤหัสนี้ โดยไม่มีการแก้ไข มันจะถูกส่งตรงไปให้ประธานาธิบดีทรัมป์เซ็นทันที และจะกลายเป็นกฎหมายคริปโตฉบับแรกของสหรัฐอเมริกา นี่คือหมุดหมายสำคัญมากๆครับ แต่มันก็มีดราม่าครับ เมื่อวานการโหวตกฎการอภิปรายล่ม เพราะสสพรรครีพับลิกัน 13 คน ดันไปโหวตสวนกับพรรคตัวเอง เพราะอะไรนะเหรอ เพราะพวกเขากลัวว่ากฎหมายนี้เขียนไว้ไม่ชัดเจนพอที่จะห้ามธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดสร้าง CBDC หรือเงินบาทดิจิทัลในเวอร์ชันอเมริกันนั่นเองครับ ร้อนถึงขนาดที่ประธานาธิบดีทรัมป์ต้องลงมาเคลียร์ใจด้วยตัวเอง และล่าสุดดูเหมือนจะเคลียร์กันลงตัวแล้วทำให้การโหวตวันนี้คือ 16 กรกฎาคมนี้น่าจะผ่านไปได้ เพื่อเปิดทางให้โหวตจริงในวันพฤหัสครับ ประเด็นที่ 2 CLARITY Act ใครคุมใคร SEC หรือ CFTC ตัวต่อมาคือ CLARITY Act ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสร้างความชัดเจน กฎหมายนี้จะมาขีดเส้นแบ่งเลยครับว่า สินทรัพย์ดิจิทัลตัวไหนเป็นหลักทรัพย์หรือ Security ที่ต้องอยู่ใต้การกำกับของกลตสหรัฐหรือ SEC และตัวไหนเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ หรือ Commodity ที่จะไปอยู่บ้านของ CFTC นี่คือสมรภูมิที่สู้กันมาหลายปีครับ ถ้ากฎหมายนี้ผ่าน มันจะลดความไม่แน่นอนที่ SEC เดินไล่ฟ้องโปรเจกต์ต่างๆ ไปทั่ว นี่คือข่าวดีของวงการอย่างมากครับ แต่ทางฝั่งเดโมแครตก็ยังกังวลว่ากฎหมายนี้อาจจะเอื้อประโยชน์ให้ธุรกิจคริปโตของทรัมป์และอาจกระทบต่อนวัตกรรมในโลก DeFi ได้ ต้องรอดูผลโหวตวันพุธนี้ครับว่าจะเป็นอย่างไร และสุดท้าย Anti-CBDC Act อันนี้ชัดเจนตรงไปตรงมาคือ ห้ามธนาคารกลางสหรัฐออก CBDC สำหรับประชาชนทั่วไปโดยเด็ดขาดครับ ฝ่ายที่สนับสนุนมองว่า CBDC คือฝันร้ายด้านความเป็นส่วนตัว รัฐจะเห็นทุกการใช้จ่ายของเรา และมันจะมาแข่งขันกับ Stablecoin ของภาคเอกชนด้วยครับ ร่างนี้เคยผ่านสภามาแล้วรอบหนึ่ง และจะโหวตอีกครั้งในสัปดาห์นี้ แต่โอกาสที่จะผ่านวุฒิสภายัง 50-50 ครับ เห็นไหมครับว่ามันซับซ้อนและสำคัญขนาดไหน ทั้งหมดนี้คือเกมการเมืองระดับชาติที่ส่งผลต่อพวกเราโดยตรง การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบครั้งใหญ่นี้ ใครที่ตามไม่ทันอาจพลาดโอกาสสำคัญได้ เอาละครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของ XRP ผมขอกำลังใจจากเพื่อนๆช่วยกันถูกใจและกดติดตามช่อง CryptoMan ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้ที่เราตั้งใจนำมาเสนอ หากเพื่อนๆกดกันแล้ว เราไปต่อกันเลยครับ ในขณะที่ฝั่งอเมริกากำลังวุ่นวายกับกฎหมาย เราตัดภาพมาที่ดูไบครับ Ripple กำลังสร้างอนาคตครับ ล่าสุด Ripple Custody ได้ประกาศความร่วมมือกับ Dubai Land Department หรือกรมที่ดินของดูไบ และบริษัทโครงสร้างพื้นฐานอย่าง Control Out เพื่อทำในสิ่งที่น่าทึ่งมากครับ นั่นคือการ Tokenize โฉนดที่ดินบน XRP Ledger แปลเป็นภาษาคนคืออะไร ต่อไปนี้โฉนดที่ดินในดูไบจะไม่ได้เป็นแค่กระดาษอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นโทเค็นดิจิทัลที่ถูกบันทึกอย่างโปร่งใส ปลอดภัย และตรวจสอบได้บนบล็อกเชนของ Ripple นี่คือครั้งแรกในตะวันออกกลางที่หน่วยงานรัฐทำแบบนี้ครับ และมันดีกว่าเดิมยังไง ความโปร่งใส ลดการทุจริตและการปลอมแปลงเอกสาร ประสิทธิภาพ ลดขั้นตอน ลดกระดาษ ทำธุรกรรมได้เร็วขึ้น เปิดโอกาสการลงทุน นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ การทำเป็นโทเค็นจะเปิดทางไปสู่การเป็นเจ้าของร่วมในอสังหาริมทรัพย์ เพื่อนๆ อาจจะไม่ต้องใช้เงิน 20-30 ล้าน เพื่อซื้ออพาร์ตเมนต์ แต่สามารถซื้อโทเค็นเพื่อเป็นเจ้าของแค่ 1%ของห้องนั้นได้ มันทำให้คนทั่วไปเข้าถึงการลงทุนในอสังหาของดูไบได้ง่ายขึ้นมหาศาล โครงการนี้ตอกย้ำว่า Ripple ไม่ใช่แค่เหรียญที่เอาไว้โอนเงินข้ามประเทศ แต่ XRP Ledger คือแพลตฟอร์มที่แข็งแกร่งพอให้ภาครัฐเชื่อมั่น และนำไปใช้งานจริงกับสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงอย่างอสังหาริมทรัพย์ได้ครับ และแน่นอนว่าหลังมีข่าวนี้ราคา XRP ก็มีการเคลื่อนไหวตอบรับในเชิงบวกทันที และแน่นอนครับ เมื่อ Ripple ขยับคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Stellar ก็ไม่ยอมน้อยหน้า Stellar ได้เปิดตัว On and Off Ramp ผ่านแพลตฟอร์ม Slash คำว่า On and Off Ramp อาจจะฟังดูเทคนิค แต่จริง ๆ มันคือสะพานเชื่อมระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ On Ramp คือการเปลี่ยนเงินสดอย่างดอลลาร์สหรัฐให้กลายเป็นคริปโตอย่าง USDC ส่วน Off Ramp คือการเปลี่ยนคริปโตกลับเป็นเงินสดครับ สิ่งที่ Stellar และ Slash ทำคือทำให้สะพานนี้ล่องหน ผู้ใช้งานที่เป็นธุรกิจหรือฟรีแลนซ์สามารถจ่ายเงินเดือนหรือรับเงินค่าจ้างเป็น USDC ได้โดยตรง และระบบจะแปลงเป็นเงินดอลลาร์ให้โดยอัตโนมัติ โดยที่ผู้ใช้แทบไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับ Exchange ให้วุ่นวายเลย นี่คือการทำให้การใช้คริปโตในชีวิตประจำวันสำหรับภาคธุรกิจ เกิดขึ้นได้จริงและง่ายดายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนบนเครือข่าย Stellar ครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพทั้ง 3 ข่าวนี้พร้อมกัน เราจะเห็นเทรนด์ที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ On one hand เราเห็นมหาอำนาจอย่างสหรัฐ พยายามที่จะนำคริปโตเข้ามาอยู่ในกรอบกติกาที่ชัดเจน ซึ่งอาจจะลดทอนความเป็นอิสระบางอย่างลงไปได้ แต่ก็แลกมากับการยอมรับในวงกว้าง และเม็ดเงินจากสถาบันการเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามา แต่อีกด้านหนึ่ง เราก็ได้เห็นโปรเจกต์อย่าง Ripple และ Stellar กำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นถึงประโยชน์ใช้สอยที่แท้จริงของเทคโนโลยีบล็อกเชน ไม่ใช่แค่การเก็งกำไร แต่คือการแก้ปัญหาในโลกความเป็นจริง ทั้งในระดับรัฐบาลและในระดับธุรกิจ ผมเลยอยากชวนเพื่อนๆผู้ชมคิดตามว่าท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ เพื่อนๆคิดว่าทิศทางของโลกคริปโตกำลังมุ่งไปทางไหน เรากำลังเดินไปสู่การเป็นสินทรัพย์กระแสมากที่ถูกควบคุมเต็มรูปแบบ หรือเราจะยังสามารถรักษาวิญญาณแห่งการกระจายอำนาจและอิสรภาพทางการเงิน ที่เป็นจุดเริ่มต้นของบิตคอยน์เอาไว้ได้ ลองคอมเมนต์แบ่งปันมุมมองของเพื่อนๆกันหน่อยนะครับ ผมอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนจริง ๆ และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ครับ เป็นสัปดาห์ที่น่าตื่นเต้น และมีเรื่องให้ติดตามเยอะจริง ๆ หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลและมุมมองที่ครบถ้วน เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน กดแชร์ให้เพื่อนๆนักลงทุนของเพื่อนๆ ได้รู้ทันข่าวสารสำคัญ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง CryptoMan พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผมการลงคะแนนในสภาสหรัฐจะออกมาเป็นอย่างไร ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนทราบทันทีที่ข่าวออกมาแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ